ในโอกาสที่คณิตศาสตร์ของสถาบันบัณฑิตพัฒนประชาศาสตร์ครบรอบ สิบห้า ปี ก็ขอแสดงความยินดีต่อสถาบันการศึกษาแห่งนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยนะขออวยพรให้ในสถาบันแห่งนี้อยู่คู่กับสังคมไทยสืบไปมีความเจริญรุ่งเรืองในเรื่องของการจัดการศึกษาเพื่อประโยชน์แก่สังคม สถาบันแห่งนี้นั้นเนี่ยก็เป็นสถาบันที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว โดยเฉพาะยิ่งในแง่ของการประสานความรู้ระหว่างความรู้ทางนิติศาสตร์และความรู้ในด้านการบริหารจัดการนะฮะเข้าใจว่าเนี่ยสถาบันแห่งนี้นั้นเนี่ยก็จะเป็นสถาบันที่เชิดชูเกียรติของประเทศไทยด้วยนะครับ ก็ขอให้มีความรุ่งเรืองต่อไปนะฮะในยุคนี้เป็นยุคใหม่ครับ เป็นยุคที่มีความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีนะก็มีปัญหาทางกฎหมายใหม่ๆมากมาย โดยเฉพาะยิ่งปัญหาที่เกิดจากในการใช้ เอ ไอ นะครับเนี่ยเข้าใจว่าเนี่ยนะเป็นปัญหาที่สำคัญ และก็หวังว่าเรื่องนี้นั้นเนี่ยฮะก็จะทำการศึกษาเรื่องนี้อย่างลึกซึ้งต่อไปเพื่อจะร่วมกันแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นจากเทคโนโลยีให้กับสังคมไทยในสืบไปครับ ขอบคุณครับ